สวัสดีค่ะทุกคน พี่ชื่อพันนีนะคะ เป็นคนชนเผ่าลีซูค่ะ มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะ ชื่อ Lisu in USA เนี่ย มันไม่ใช่ชื่อพี่ พี่ชื่อลีซูนะคะ พี่เป็นคนลีซูนะคะ เป็นคนชนเผ่านะคะ ที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะ วันนี้พี่ก็มากับ sport bra นะคะทุกคน ขี้เกียจเปลี่ยนผ้า <laughs> โอเค วันนี้นะคะพี่ กินอันนี้นะคะ ผักบุ้งนะคะ พี่บอกเลยว่า มันเป็น ผักบุ้ง มื้อแรกในอเมริกานะคะ ตั้งแต่พี่มานะคะ พี่มาได้ปีกว่านะคะ นี่คือครั้งแรกที่พี่ได้กินผักบุ้งที่นี่นะคะ ทุกคน เมื่อวานทำไมถึงได้กินผักบุ้งล่ะ เพราะว่า เมื่อวานไปที่อันนี้นะคะ ไปที่เวอร์จิเนียบีช ระหว่างทางกลับมาได้แวะในเมืองของเวอร์จิเนียนะคะ แล้วก็ได้ไปที่ร้านเอเชียนะคะ เป็นร้านคนจีนนะคะ เข้าไปข้างในเนี่ยเห็นผักบุ้งนะทุกคน แล้วก็ใบบัวบกด้วยนะคะ ใบบัวบก ใบบัวบกก็ครั้งแรกเลยนะที่ได้กินเข้ามาในอเมริกานะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ โอ้โห วันนี้ happy มากนะ พี่บอกเลย นี่ ผักนะ <laughs> ผักนะ พี่ไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยชอบกินพวกแบบโปรตีนเป็นเนื้อเนื้อเท่าไหร่นะคะ เวลาพี่ออกกำลังกายนะคะ พี่จะชงโปรตีนกิน เพราะว่าพี่ ไม่ค่อยชอบกิน โปรตีนที่เป็นเนื้อนะคะ เพื่อให้เสริมอะไรอะเสริมโปรตีนให้กับร่างกายตัวเองนะ เวลากินอะกินอกไก่กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยกลืนเข้าไปนะคะทุกคน แล้วก็ กินข้าวเยอะ <laughs> กินข้าวเยอะ กล้าม ไม่เห็นมีกล้ามเลย ไม่นะ ไม่นะ พี่ได้มาออกกำลังกายจริงจังได้ประมาณ 4-5 เดือนนะคะทุกคน 4-5 เดือน มีไหม ก็พอเริ่มมานะคะ เริ่มมา <laughs> เบ่งกล้ามโชว์ ไม่มี เบ่งไขมัน เบ่งไขมันโชว์นะ นะ ได้ radish มาด้วยนะคะ ที่ ไปเดินตลาดที่เวอร์จิเนียบีชมานะ เป็น farm market นะคะ You want to go in the video, mommy?
No, thank you.
No, why? People want to see you.
I don't feel like in the mood today.
เมื่อก่อนนะ ชอบเข้าวิดีโอกับแม่
Have something?
yes แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรนะคะ ไม่ค่อยชอบเข้าวิดีโอกับแม่นะคะ
I do. I just don't feel like in the mood.
ผัดน้ำมันหอยแล้ว คิดถึงเมืองไทยมากคิดถึงอาหารบ้านเรานะ อันนี้พี่ก็ทำต้มจืดให้กับเด็กๆนะคะ พี่กินด้วย ต้มจืดวุ้นเส้น ใส่หมูนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ฮอทดอกใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกถั่วเน่านะ กินกับผักนะคะ ร้อน เมื่อวานได้แตงกวาด้วยนะคะ ตอนที่ไปเดิน แตงกวาลูกใหญ่เลย อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะยำกินนะ ยำแบบบนดอยเนาะ ยำใส่ถั่วเน่านะคะ อุ้ย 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 มาเป็นพวง ครึ่งกิโล 4เหรียญนะ 4 ดอลลาร์ 4 ดอลลาร์ก็คือ2 ดอลลาร์นี่70 บาท ร้อย เจ็ดสิบสี่ 140นะ ต่อครึ่งกิโลนะคะ ถ้าอยู่ในเรทที่35นะคะ ต่อ1 ดอลลาร์นะ ไอ้ที่มีรากเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาไปปลูกนะ ที่ติดรากมานะคะ นี่อย่างพวกนี้นะคะ พี่จะเอาไปปลูก ทำพันธุ์ไว้ ส่วนใหญ่เขาจะแกะ เขาจะเอาเด็ดแต่ใบมานะทุกคน เด็ดแต่ใบมา พี่ก็จะเลือกอันนี้ไปปลูก ไม่รู้จะได้กินไหมเพราะว่า เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเข้าอันนี้แล้วเนาะ ฤดูใบไม้ร่วงอ่ะ พอถึงฤดูใบไม้ร่วงนะ ทุกอย่างก็จะหยุด การเจริญเติบโตนะคะ มันไม่หยุดเลยหรอก แต่ว่ามันช้า เพราะอากาศมันหนาว มันก็ถั่วนะ ถั่วนี่ มันไม่เหมือนบ้านเรานะ ใส่ตู้เย็นไว้2 วัน 3 วันนี่คือแบบ มันเน่านะคะ เหมือนอมน้ำเยอะอะเนาะ ถั่วนะคะ ถั่วแตงกวา สองอย่างนะคะ ถั่วกับแตงกวา ที่เป็นอย่างนี้นะ ที่นี่นะ จะเก็บไว้ไม่ได้นาน And Michelle, you call Monkey Boy?
Mm.
Hmm?
I did. I said, Monk. I knocked on his door. I said, "Are you hungry?" He said, "No."
Okay.
He's not always hungry for some reason.
Hmm. No.
I don't understand why.
Radish เนี่ย ชื่นใจมาก มันมาทั้งต้นนะคะ นี่ 9 นาทีแล้วค่ะทุกคน พี่ไปก่อนนะ ถ้าชอบวิดีโอของพี่กดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะคะว่าวิดีโอของพี่เป็นยังไงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ